สวัสดีครับท่านผู้ชม เอ เอส ที วี ทุกท่านนะครับนี่คือรายการสภาท่าพระอาทิตย์ภาคพิเศษนะครับผมอยู่ที่ อบต.บ้านใหม่หนองไทรอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ววันนี้สภาท่าพระอาทิตย์ลงมาพื้นที่นะครับเพื่อแสวงหาข้อเท็จจริงแสวงหาความจริงกรณีที่ชาวบ้านราษฎรไทยตามแนวชายแดนบริเวณจังหวัดสระแก้วถูกรุกล้ำที่ดินทำกินถูกรุกล้ำที่นาโดยชุมชนโดยกองกำลังของกัมพูชา จากนี้ไปประมาณสองชั่วโมงนะครับเราจะให้ชาวบ้าน ที่มีปัญหาถูกรุกล้ำที่ดินทำกิน ชาวบ้านทุกท่านที่นั่งอยู่กับเราที่นี่มีเอกสารสิทธิ์ ในที่ดินทำกินทุกท่านนะครับแต่ว่าไม่สามารถเข้าไปทำกินในที่ดินในที่นาของตัวเองได้อย่างที่บอกก็คือว่าเป็นปัญหาของการรุกล้ำของชาวกัมพูชาซึ่งเป็นปัญหาที่เรื้อรังมานานชาวบ้านได้ใช้เวทีต่างๆใช้ทุกช่องทางในการร้องเรียนต่อราชการแต่ว่า ไม่มีอะไรดีขึ้นไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับวันนี้เราก็เลยมาลงมาตรวจสอบข้อเท็จจริง จะว่าไปแล้วนี่ก็คือการ แสวงหาข้อเท็จจริงสืบเนื่องจากกรณีที่เจ็ดคนไทย ถูกจับถูกทางการกัมพูชาจับในดินแดนที่พวกเขาเชื่อว่ายังเป็นของคนไทยเพียงแต่ว่าโดยสภาพข้อเท็จจริงในพื้นที่นั้นถูกรุกล้ำโดยกองกำลังและชุมชนของกัมพูชามาเป็นระยะเวลานาน หลายสิบปีนะครับ วันนี้ บังเอิญเหลือเกินว่าสมาชิกวุฒิสภาส่วนหนึ่งก็ได้ลงพื้นที่ที่นี่เพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีชาวบ้านราษฎรไทยถูกรุกล้ำในที่ดินที่นาที่ดินทำกินของตัวเองจนไม่สามารถเข้าไปทำนาทำไร่ในที่ดินของตัวเองที่มีเอกสารสิทธิ์ได้นะครับ วันนี้ผมขอแนะนำวิทยากรและชาวบ้านที่จะมาร่วมพูดคุยกับเรานะครับผมขอเริ่มจากคณะท่านสวที่มาลงพื้นที่แล้วก็เราก็ได้เชิญมาได้พูดคุยด้วยนะครับท่านแรกครับท่านสวอโนไทยฤทธิปัญญาวงศ์ครับ ท่านที่สองนะครับคุณคำนูนสิทธิสมาน ท่านสวเพชรบุรีคุณสุมนสุตะวิริยวัฒน์นะครับ แล้วก็นักวิชาการที่จะมาร่วมตรวจสอบข้อเท็จจริงกับเรานะครับอาจารย์วีรพันธ์มาลัยพันธ์ครับ อาจารย์เทพมนตรีลิมปพยอม นะครับ คุณปราโมทหอยมุกครับ คุณวีรพลโสภา แล้วก็เดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราจะรับฟังปัญหาจากชาวบ้านทุกท่านที่นั่งอยู่ที่นี้นะครับ ช่วงแรกนี้ผมขอให้อาจารย์ปานเทพพัวพงษ์พันธ์โฆษกพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยได้อธิบายภารกิจของการลงมาตรวจสอบข้อเท็จจริงในพื้นที่โดยสรุปคร่าวๆสักนิดหนึ่งครับเชิญครับ
ครับ ก็เรียนอย่างนี้นะครับว่าหลังจากเกิดเหตุที่เจ็ดคนไทยถูกจับ นะครับในพื้นที่ที่ เราเชื่อว่าเป็นของคนไทยและมีคนไทยอาศัยอยู่นะครับแล้วก็ที่ดินผืนหนึ่ง นะครับที่มีความเป้าหมายมีมีความตั้งใจจะไปตรวจสอบนะครับก็คือที่ดินของนายเบภูลสุขนะครับที่ ตามเอกสารนสสามระบุว่าติดหลักเขตที่สี่สิบหกนะครับแล้วก็พื้นที่นี้ มีผู้ที่ปัจจุบันเนี่ยนะครับได้เป็นลูกสาวของพื้นคนที่ซื้อต่อมานี่นะครับเขาอยู่กับเราด้วย นะครับเขาก็อยู่ที่นี่นะครับชื่อคุณป้าอะไรนะครับ คุณนารีนะครับ นามสกุล จันทศรเดิมพูนสุขนะครับเป็นลูกสาวของคุณเบ อ่านะครับทีนี้เมื่อเราแสวงหา
ครับ
จากข้อเท็จจริงดังกล่าวผมก็เลยคิดว่าเราน่าจะมาลงพื้นที่นะครับแล้วก็มาสำรวจโดยเชิญผู้ที่ได้รับผลกระทบและได้รับความเดือดร้อนจากกรณีดังกล่าวนะครับผมก็จะขออนุญาตให้ จ่าฤทธีได้อธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวข้องกับบรรยากาศในพื้นที่ก่อน
ครับจ่าสิบเอกฤทธี
จะดีไหมครับ ครับ
นะครับซึ่งก็เป็นเจ้าของที่ดินคนหนึ่งนะครับที่ถูกรุกล้ำนะครับเชิญครับ
ครับผมจ่าสิบเอกฤทธีกบสิทธิ์ครับหรือจ่านุ้ยครับผมเป็นผู้ร่วมกับชาวบ้านและท่านนายกอบตครับได้รวบรวมชาวบ้านและช่วยกันผลักดันตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม จนมาถึงปัจจุบันครับจุดเริ่มแรกที่ผมเข้าไปเพื่อผลักดันในตัวนี้ ก็คือชาวกัมพูชาเนี่ย ตั้งแต่สมัยที่เกิดสงคราม เมื่อ เขากลับเข้าไปแล้วโดยพื้นที่ก็ยังโล่งเตียนเหมือนเดิมอ่า ก็ พวกเรานี่ยังเข้าไปดูแลดูอะไรได้จนมาปัจจุบันนี้เขาเข้ามาพวกเราก็ยังทำอะไรไม่ได้ จุดเริ่มต้นที่ผมได้เข้าไปคือไปยื่นเรื่องครั้งแรกไปยื่นให้กับนายกทักษิณที่เกาะช้างที่สัญจรนะครับครั้งหนึ่ง ครั้งที่สองผมยื่นเรื่องเข้าไปที่ทางพรรคประชาธิปัตย์โดยผ่านนายพรพลเพื่อให้นายอลงกรณ์ตั้งกระทู้ถาม ในสภา โดยท่านพลเอกชวลิตยงใจยุทธท่านเป็นผู้ รับเรื่องนี้แล้วบอกว่าจะช่วยเหลือชาวบ้าน ท่านก็รับปากแต่ไม่ได้ดำเนินการอะไร จนมาถึงปัจจุบันนี้พวกผม ได้พบกับอาจารย์วีระ ท่านอาจารย์วีระเป็นคนที่ดีมากเลยนะครับที่มาช่วยชาวบ้าน และเข้าไปในส่วนนี้ผมยังว่ามัน มันต้องโดนจับอยู่ในแผ่นดินไทยครับ ผมผมเชื่อเลยครับว่าต้องอยู่จับอยู่ในแผ่นดินไทย อ่าคือพวกผมเนี่ยเรียกร้องกันมา แล้วก็ มีชาวกัมพูชาเนี่ยเข้ามาถึงเสร็จมีการชักธงด้วยนะครับที่อยู่ในเขตเราตรงตรงแนวลวดหนามฮะ ผมยังเข้าไปเจอแล้วผมก็ไปบอกให้เจ้าที่เขามาเอาลง อ่า ชาวกัมพูชาก็เอาลงนะครับแต่พื้นที่ที่สี่สิบหกนะครับ เขาไม่เอาลงครับ เขายังปักธงชาติอยู่และคือพื้นพื้นที่ที่ว่าเป็นพื้นที่ที่มีปัญหาเท่าทุกวันเนี่ยแหละครับผม
แนวลวดหนามนี่คืออยู่ในเขตไทยใช่ไหมครับ
อยู่ในเขตไทยครับผม
ครับ ช่วยช่วยช่วยอธิบายแนวลวดหนามหน่อยครับว่าแนวลวดหนามนี่เกิดขึ้นยังไงครับ
คือแนวลวดหนามเนี่ยแต่ก่อนเขาจะขุดคูเลตใช่ไหมครับ
ครับ
อ่าแล้วทางเจ้าหน้าที่เราเนี่ยเขาก็จะทำแนวลวดหนามขนานไปอ่าคือเขา เขาก็คือเขาหวังดีนะครับแต่เขาหวังดีผิดที่ครับ เขาไม่ไปปักไว้ที่แนว แนวหลักเขต เขามาขึงไว้ตรงที่มันจะมีศูนย์ หนองจานครับมันจะมีศูนย์น้ำจานศูนย์อพยพ
ครับ
ครับผม พอ เขาปักเสร็จพอ ทาง ยู เอ็น ได้สร้าง Site One Site Two เสร็จเขาก็เอาเขมรที่อพยพที่ศูนย์หนองจานและอยู่ที่ ศูนย์อพยพอ่างศิลาเนี่ย
ครับ
เข้าไปอยู่ในศูนย์เสร็จปุ๊บ แนวลวดหนามเนี่ยก็เกิดขึ้น
อืม
เพื่อป้องกันไม่ให้ทางฝั่งนู้นเขา เข้ามา
อืม
เขาก็ไม่เข้าครับแต่ก่อนไม่เข้านะครับแต่เขาเกาะอยู่ตามแนวตะเข็บชายแดน
อืม
จนมี หัวหน้าเขมรคนหนึ่ง เข้ามาแล้วพวกชาวบ้านเนี่ยได้เข้าไปพูดคุยกับเขาว่าตรงนี้แผ่นดินไทยนะ
อืม
เขาบอกตอบมาว่า ถ้าเป็นแผ่นดินไทยก็ให้เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบกันอ้าวชาวบ้านก็บอกก็มันก็มีหลักเขตอยู่
ครับ
อ่าก็บอกชี้ชี้ชัดอยู่ก็บอกว่าถ้ามาชี้กันให้เรียบร้อยเขาถึงจะถอยไปเขายอมว่าถ้าเป็นที่ไทยเขาก็ยอมถอยไป
อืม
ผมเคยเดินเข้าไปนะครับที่ ใน บ้านจากบ้านอ่างศิลาถนนศรีเพนนะครับ เดินเข้าไปเข้าไปที่คลองห้วยเหี้ยเดินที่เข้าไปที่ที่ผม ไปกับเยลิมเนี่ย เดินเข้าไปผมก็ไปเจอทหารเข้าเข้าเวรอยู่ผมถามว่าแต่ก่อนเขาเข้าอยู่ที่ตรงคลองผมถามว่าทำไมไม่ไปเข้าที่คลองเขาบอกว่านายเขาสั่งเข้าไปเข้าไปเข้าข้างในผมเดินจากคลองไปอ่ะประมาณ กิโลกว่าครับถึงไปเจอฐานเขมร ผมก็เลยถามเขาว่าอ้าวแล้วนายให้อยู่ตรงนี้เหรออ่าเขาก็บอกว่าให้อยู่ตรงนี้อ่าพอผมก็เลยผมเดินไปอีกอ่าแล้วตรงนี้ของของบ้านเราใช่ไหมเขาบอกว่าใช่แล้วตรงนู้นล่ะเขาบอก เขาบอกของคนไทยเขาบอกพร้อมที่จะออกถ้านายสั่ง
อืม
อ่า
ครับครับในในคลิปวิดีโอเจ็ดคนไทยเนี่ยจะเห็นหมู่บ้านที่มีป้ายภาษากัมพูชา
ใช่ครับผม
นะครับตรงนั้นก็ยังเป็นเขตไทยร้อยเปอร์เซ็นต์
เป็นเขตไทยครับครับบ่อน้ำบ่อน้ำก็เขตไทยที่โรงเรียนนะโรงเรียนเขามีโรงเรียนนะครับ
ครับ ครับ
เป็นที่ดินของใครครับเห็นบอกว่าอยู่แถวนี้ด้วย
อ่าเป็นเป็นที่ดินของทางอ่าแม่ยายของนายกเล็กนี่ครับ
เห็นบอกมาด้วยใช่ไหมครับวันนี้
นายกอบตนะครับ อ่าคือเขานายกเป็นตัวแทนมาครับผม
อ๋อครับ
ครับ
ลูกสาวมา
ลูกสาวก็มาครับผม
ลูกสาวมาใช่ไหมครับคือที่ดินที่ถูกที่เห็นเข้าไปถึงและมีทหารกัมพูชานี่ คือพื้นที่ไทยแล้วมี มีคนไทยเคยอาศัยและมีเอกสารสิทธิ์ในการทำหากินอยู่แล้วครับเชิญฮะ แนะนำตัวนิดหนึ่งด้วยครับท่านนายกฮะท่านนายกอบตนะฮะ
ครับ ครับผม นายทิติพัฒน์เสมาทอง ในคนพื้นที่ บ้านเกิดอยู่ที่นั่นพ่อแม่อยู่ที่นั่นที่โนนมุ่นครับ การที่ เราร้องเรียนมาตั้งแต่เริ่มต้นนี่ เรื่องมันยาวมากสิบกว่าปีแล้วครับที่ต่อสู้กันอยู่นี่ไม่ใช่ว่าจะมาเริ่มช่วงอาจารย์ที่มาถูกจับกับผม แต่ผมดำเนินมาตั้งแต่ ท่านชวลิตเป็นนายก แล้วก็นว แล้วก็ท่านทักษิณเป็นนายก ท่านชวลิตเป็นรองนายก ส่งเอกสารตรงนี้จน ผมท้อเลยที่ว่าทางเจ้าหน้าที่ไม่ได้ เหลียวแลตรงที่ตามแนวชายแดนอธิปไตยของเราเลยตรงนี้ ครับทีนี้ ผม ก็เกิดที่นั่นโตที่นั่นแต่งงานกับ ทางลูกสาวของ นายหมาอันสมศรีผมก็ไปทำนาก่อน เขมรแดงจะมายึดกัมพูชาผมก็ไปทำนาอยู่ที่นั่นที่หลักสี่เจ็ดนาพ่อตาจะอยู่โซนด้านตะวันตก ของที่มีปัญหาเนี่ย นาพ่อตา จดหลักเขตสี่สิบหกแต่ไม่เอ้ยสี่สิบเจ็ดแต่ไม่ได้ระบุว่าจด หลักเขตแต่เป็นจดป่าป่านั้นก็เป็นเขตพื้นที่ของกัมพูชาที่เลยจากพื้นที่เราไปตรงนั้นทีนี้ที่ผม รวมพ่อแม่พี่น้องที่เดือดร้อนตรงนี้ ก็ได้นำส่งเอกสาร ไปด้วยกัน ทุกยากลำบากยังไงก็ต้องสู้ ชาวบ้านก็บอกว่า มันจะได้ หรือไม่ได้ เราก็ต้องสู้เพราะอธิปไตยพื้นที่ประเทศไทยตรงนี้ด้วย พวกผมจะเหลือ ให้ปัน ให้ให้พิสูจน์หลักเขตเรียบร้อยพวกผมจะเหลือคนละเท่าไหร่กี่ไร่ผมไม่ผมก็ไม่มีปัญหาตามเอกสารเนี่ยถ้าทางรัฐบาลว่าเป็นที่กัมพูชาผมก็อยากจะให้ทางกัมพูชาเนี่ยเอ้ยทางรัฐบาลเราเนี่ย ผู้ที่รับผิดชอบผู้ที่รักษาประเทศเนี่ยผบ.ทบ.กี่คนที่ผ่านมาสามสิบสามปีนี่ครับ ตรงเนี้ย ไม่ได้ได้เหลียวแลเลยตรงนี้
ครับตอนที่คุณวีระสมความคิดลงพื้นที่เพื่อมาสำรวจปัญหามารับฟังข้อเท็จจริงเมื่อเดือนสิงหาคมและถูกจับไปครั้งแรกเนี่ย
ครับ ครับ
ท่าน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 นายก ไปด้วยใช่ไหมครับ
คือคือคือตัวปัญหาที่จะเกิดนี้คือทางรัฐบาล ได้ประกาศใครมีนสคหนึ่งนสสองให้รีบยื่นที่จะออกโฉนดให้
ครับ
ที่ตรงนี้ก็ ชาวบ้านก็ทราบก็รีบมาส่งที่ดินสาขาอารัญประเทศที่ดินจังหวัดสระแก้วสาขาอยู่ที่อารัญประเทศ
ครับ
ก็ส่งกัน ก็ทางเจ้าหน้าที่ที่ดินนี้ก็นัดวันออกไปรังวัดเลยไปถึงนาเลย ทางเจ้าหน้าที่ที่ดินนี้ท่านก็ดูผ่านทาง ภาพถ่ายทางดาวเทียมเรียบร้อยก็ถูกต้องตามกฎหมายแล้ว ก็ออกไปถึงที่นาเลยเจ้าหน้าที่ที่ดิน
ครับ ครับ
ก็ไปวัด จะไปวัดพอไปถึงลวดหนาม ที่ส่วนลวดหนามตัดที่มันเหลืออยู่คนละเล็กละน้อยมันก็ไม่ได้เต็มพื้นที่ตามที่เอกสารสิทธิ์เรา ตัวเลขที่ว่ากี่ไร่กี่ไร่ก็เหลือคนละเสี้ยวทางเจ้าหน้าที่ที่ดินก็บอกว่า วัดไม่ได้ ถ้าวัดกัมพูชาไม่ให้เข้าไปวัด ไม่ให้ข้ามลวดหนามไป พวกแฟนผมพวกเครือญาตินี่ ก็จะข้ามลวดหนามไปวัดทหารไม่ยอมเลยลากปืนมาใส่เลย ว่าที่กัมพูชานะที่ไทยนะอยู่แค่ลวดหนามนะแนวลวดหนามแต่มันไม่มีลวดแต่มันมีแนวหลักเสาปูนมัน เป็นรูปๆไปตามแนวตามทางประเทศเขาเขาก็ทำกินทำนามาถึงชนหลักเสาปูนเดิมที่ว่าทางรัฐบาลเราไปวางไว้ที่ไม่ถูกจุดแต่ที่แรกครับ ถ้าวางถูกจุดแต่ที่แรกนี่ประเทศไทยเราตรงนี้ไม่ได้เสียที่ดิน และก็ประชาชนก็ไม่ได้เดือดร้อนตามแนวชายแดนที่ทุกวันนี้
ครับ
ครับทีนี้ก็ส่งเอกสารเนี่ยเรื่องส่งเอกสารเนี่ยถ้าจะทบทวนนี่ ยาก ข้ามน้ำข้ามทะเลไปที่เกาะช้าง ไปไปส่งก็รับเรียบร้อย อันนั้นครั้งครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองก็ มาท่านนายกทักษิณประชุมสัญจรอยู่ที่เกาะช้าง ก็ไปส่ง ไปประมาณหกสิบกว่าคนที่ที่พวกชาวบ้านที่ไปด้วยกันนะนะ ก็มี อาจารย์เฉลิม ที่ ท่านว่าท่านรู้จัก